ซอยนี้แหละอยู่
เออแกล้งถามไหมคะ
ในซอยนี้
อ่ะถ่ายทอดสดเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ถ่ายทอดสด
รายการวันนี้ที่พัทยานะฮะตอนนี้ก็เรียกว่าเฟซไลฟ์นะถ่ายทอดสดกับ รายการวันนี้ที่พัทยาครับผมชาตาคลีครับตอนนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่บริเวณทางแยกกระทิงลายนะแถวทิตภาวันนะฮะที่มานี่ก็มีจุดประสงค์อยู่สองอย่างมาถ่ายทำรายการด้วยนะแล้วก็ตามหาไม่ใช่ตามหาเมียนะ <laughs> ตอนนี้ตามหาโปเกมอนครับนะฮะตอนนี้ท่านที่ถ่ายทอดสดอยู่เอาทักทายกันได้นะฮะแต่ว่าผมคงไม่มีเวลาทักนะครับเดี๋ยว ต้องไปตามหาโปเกมอนก่อนเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะครับนะฮะถามแม่ค้าก่อนแม่ค้าสวัสดีครับแม่ค้า สวัสดีครับนะขายอะไรครับเนี่ย
ขายกาแฟค่ะ
ขายกาแฟเหรอเอาแล้วมาหยิบมะนาวแล้วครับ <laughs> แม่ค้าขับ แจกนะฮะ ขายเหรอ เคยเห็นไอ้ตัวที่กำลังดังๆนี่ไหมฮะ โปเกมอน รูปร่างคล้ายๆกันเลย ไม่ใช่ ไอ้ที่เขากำลังนิยมไม่เคยเห็นเหรอผมกำลังตามหาอยู่ เดี๋ยวผมไปดูบริเวณนั้นแล้วกันนะฮะขอบคุณมากครับถามก่อนถามทางว่ากลัวหลงครับเอาครับต้องชมตามผมมาครับ นะแม่ วันนี้วันแรกครั้งแรกเลยนะฮะจะตามหานะครับ หวังรถชนหน่อยนะฮะอันตรายนะครับตามหาโปเกมอนเนี่ยนะฮะ คนข้างบ้านผมเหมือนกันวายมาถูกรถชนตาย เลยต้องหาเมียใหม่สิครับ
รถเบียร์รถ
โอ้ยนี่มาแล้วมาแล้วนี่
เบียร์รถ
โปเกมอนใช่โอ้โหจับได้แล้วครับ โอ้ โปเกมอนตัวนี้แหละฮะ จะเป็นลมตามหาแทบตายนี่นะครับโปเกมอนท่านผู้ชมครับนี่ฮะ ว้าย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 โปเกมอนโปเกมอน จับได้แล้ว จะโยจะโยจะโย โอ้ยจะเป็นลม โอ้ยมันอยู่ใกล้ๆโรงงาน รีไซเคิลนะฮะของเก่า โอ้ยตายนี่แหละโปเกมอนที่ตามหา จะเป็นลม
หันเลยนะหันนะ ปิดยังไงปิดยังไง <laughs> ผูกไว้อย่างเดิมผูกเขาไว้อย่างเดิม